สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนชาว Socialcam วันนี้ค่ะอัพมาพักที่เชียงใหม่นะคะแต่ว่ามีเพื่อนๆขอเพลงมาก็จะร้องให้ฟัง เพลงแรกค่ะเป็นเพลงยิ่งรักยิ่งห่างนะคะน้องพิงขอมาค่ะเพลงที่2อยู่ต่อเลยได้ไหมนะคะของคุณออฟขอมาแล้วก็อยู่อย่างคนเหงาๆของคุณซอยขอมาส่วนเพลงสุดท้ายค่ะให้ตายสีพับผ่าน้องเฟิร์นขอมานะคะ4เพลงนี้อัพจะเอามารีมิกซ์รวมกัน ร้องครั้งเดียว4เพลงรวดเลยเอาแต่ท่อนฮุกนะวันนี้เสียงแหบด้วย จัดไป เพลงแรกยิ่งรักยิ่งห่าง ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลย ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึง เธอ และคิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน สักที เสียงแหบอะวันเนี้ย ไม่เพราะอย่าว่ากันก็ไม่เพราะอยู่แล้วป้าปกติ <laughs> ราตรีสวัสดิ์ค่ะ Good night ทุกคน See you see you คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย